เฮ้ยเขาเปิดจุดว่ะเขารู้ป่ะ
แฮกไอ้เหี้ยอันนั้นคือพื้นบั๊กนะไม่รู้ปะ พื้นมันบั๊กไม่ได้ยิงไว้
กูเหยียบระเบิดค้ำคานไอ้สัตว์
อะไรอ
เหี้ย
มันแชร์รอนะ
อ่ะฮะ อ้าว อ้าว อะไรวะ <laughs> กูจอดแล้วไอ้สัตว์เลย
พริกเข้าตา
One op 4 remaining.
แล้วทำไมพริกเข้าตาทำเหี้ยตอนนี้รู้เรื่องไหม นะทำอะไรตอนเล่นเกมทำอะไรถึงพริกเข้าตานะ บอกว่าโชคดีที่เล่นก่อน มึง
เล่นก่อน
ไม่ตั้งใจแก
กูได้ยินกูเลือกตัวอยู่
มึงหาเมื่อกี้กูต้องไม่ได้ยินไงมึงหา
เออ
เออเห็นไหม นี่มึงก็คิดเหมือนกูใช่ไหมเพื่อน
ใช่ใช่ใช่
เห็นไหม กูไม่ผิดนะเนี่ย ใช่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 
ใช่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 
ใช่ใช่ใช่
ขี้เกียจเถียงไอ้เหี้ย แม่งโดนลุมไอ้สัตว์
ไม่ได้ลุมเลยก็แบบคุยกันธรรมดาเลย
ด่าเหี้ยใจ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 เมื่อกี้
เราใช้เหตุผลคุยกันนะเนี่ยเห็นไหม
เออเหตุผลคุยกันว่าเออกลัวเพื่อนไม่ได้ยินก็เลยพูดย้ำให้ฟัง
เออ
ใช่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 
สำลักเลยสำลัก
เหนื่อยเหี้ย
เหนื่อย
ไม่ไหว
ไม่ใช่ CDB ใช่ไหม
เพิ่มมานิดเดียวผมตามไหนที่ผมไปเจอ
ก็
โอ้
นี่ไงได้นะเพื่อน
มันใกล้ๆไอ้เหี้ยลองเล่นดูลองเล่นดู โอ้โห มีฟอสด้วยนะข้างใน
แต่
ข้างในวางฟอสไว้ ไปไหนหมดวะ
บอกว่าสเตย์
ไม่ฟัง
ไม่ฟังเลย
Secure the room.
ผมลองเกมเป็นสัตว์
Hostile activity.
โอ้อยู่ข้างบน
Once the threat is
อยู่ข้างบน
One op 4 remaining.
เพื่อนเข้าไปแล้วอ่ะ
Secure the container. Hostile activity. Neutralize the threat. Op 4 eliminated. Friendly mission successful.
อยู่ข้างบนวิ่งลงมาเมื่อกี้เจาะลงมาจะยิงไอ้เหี้ย แม่ย้อย
ย้อยด่านี่ฮะแต่กูสนับสนุนมึงเลยตอนนี้
แคน
ฮะ
ผมรักแคนครับ
10 seconds.
คุยเนี่ยไอสัตว์
อ้าวแล้วคุยกับใครวะ
<laughs> กูปั่น
อย่าไอ้สัส
อะไร
คืน
แคนจะให้มึงเปิดให้เข้าไงรัดเร็วอ่ะรัดเร็วอ่ะ
ปั่นคืน เออ กูเปิดให้กูเปิด
Your mission is to locate and defuse a bomb.
ให้กูเปิดนี่ไปเปิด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 
หน้าต่างระวัง
มันยิงมา
เออ
ยิงกูยิงกูยิง
เอาเหรอ
ไปเลยไปเลยไปเลย
ข้างหลังปิดว่ะ ข้างหลังไม่มีป้องกัน
นะตามนะ เดี๋ยวเจาะให้ไหม
ตรงหัวแบะ
เออ
มีโดนปะมีคนปะ
นี่อยู่นี่
เฮ้ย มี เฮ้ยโดนแตกว่ะแม่งมีคนว่ะไอหอคอยมีคนนะไอ้ตาม
นี่
อืม
หอคอยมีคนนะ
อืม
ไม่ย้อยเอ้ยแม่ง
ก็หลุดไปแล้วไอ้สัส
หอคอยมีคนเหรอ
เออหอคอยที่กูอยู่มีคน
กล้อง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  Behind behind you behind you
น่ะทำไมมันหลุดสองเลยวะ
You located a bomb.
โปมันโป
กาก
มันได้เปิดโปรอ่ะ
โอ้ยหอคอยมีคนไอ้เหี้ย
วางเลยวางได้วางได้วาง
มาแล้วก็มาแล้วก็มาแล้ว
คนถือบอมยังไม่ ปาเข้า
OpFor last operator standing.
ตายตาย ตายตาย
กูมาแล้วเพื่อน
ฮัลโหล
มาแล้วเพื่อนมาแล้ว
ตัวนึงอยู่ไหนวะ
ไม่รู้
อยู่ข้างนอกอยู่นอกหอคอยหอคอยหอคอย
เว้ย
ใช่ปะหอคอยใช่ไหม
OpFor neutralized.
มันวิ่งมา
Mission successful.
โอเค
เฮ้ยเขาเปิดจุดว่ะเขารู้ป่ะ
แฮกไอ้เหี้ยอันนั้นคือพื้นบั๊กนะไม่รู้ปะ พื้นมันบั๊กไม่ได้ยิงไว้
กูเหยียบระเบิดค้ำคานไอ้สัตว์เหี้ย
อะไร
เดี๋ยวเราไปทำขาดเราคืนแตกไง
เออ
แซวมันว่าเอ้ยเขาเจาะรูยิงเลย
มันเต็มจริงมันต้องเป็นพื้นบั๊กเว้ย
เอ้ย
มันบ่นอะไรวะ
ดู
มันบอกว่าขอให้เล่นแบบง่ายๆน้อย
ก็ยืนเฉยๆดีวะจะเล่นง่าย
เออ
ใครวะ
ๆบอก
ใครพูดอะไรมันพูดเหรอ
มันเออ
ไม่เห็นได้ยินมันพูดเลย
คุย
มันพิมพ์มาเหรอ
คุยฝั่งตรงข้าม เว้ย
อ๋อ
มึงนี่
ขอเล่นง่ายๆหน่อย
เออไปสามคน
ก็ยืน
ก็เปิดให้ยิงทุกประตูหน้าต่าง
บอก
เดี๋ยวกูจะเจาะแม่งไอ้สัตว์เฮ้ยข้างหน้ามึงมีไอ้ตาม เจาะแม่งไอ้เหี้ย ล่วงมาแล้วไอ้สัตว์
โอ้ กูยิงตั้งสองรอบไม่ตายสัตว์ไอ้เหี้ย
ตายหายตัวไอ้สัตว์หมดกัน
Mute injured. Mute injured just beside the sofa.
ไล่มันเองผมไล่มัน เองเจมยิงมันเจมยิงมันเจมยิงมันแค่รอนะ
Oh, Mike.
อ่ะฮะ อ้าว อ้าว
อ้าว
อะไรวะ กูเจาะแล้วไอ้สัตว์เลย
Frost in front of you.
โดนอะไร
ตรงนี้เจาะไว้นะ
มีแท็บฟอสมีแท็บฟอสตรงนี้ตรงนี้
ข้างล่างหน้าเลย พังแล้ว
ระวังรูระวังรูตี้เปิดรูไว้
ซ้ายเปิด ตีซ้ายเปิด
วางไอ้สัตว์ มีเหรอ
ปากควันตีปากควัน หมดแล้วควัน
ควันหมดแล้ว
ปลาเองไอ้เหี้ยกูปลาเอง ปลาเองไอ้เหี้ย
เยี่ยมเพื่อนเยี่ยม
วัน คุยลูกกับไฟร้อน
ข้างล่างนั่งนะ
บีพอยบีพอยบีพอย
Defuser is online and active.
มันมีกล้องเมโตอ่ะ แตก
รู
It's
ในบีพอยอ่ะ
Spectrum.
เฝ้าเลยเฝ้าเลยเฝ้าเฝ้าเฝ้า
อ้าวไอ้เหี้ยรูไอ้เหี้ยลืมรูไอ้สัตว์เอ้ย
Standing.
ไอ้ห่าเอ้ยลืมรูไอ้ห่า
แก้แล้วแก้แล้ว
Defusing, defusing. Defusing, buddy.
อ้าวอ้าวเทียละ
You can't get it.
เทียละ
What the hell?
อะไรวะ ไปตั้งใจยิงเขาด้วยนะเมื่อกี้ยิงไม่โดนสักลูกเลยสัส ลูกสองแท้ๆไอ้เหี้ย ลูกสองแล้วเขาก็นั่งเฉยๆไม่โดนกูยิงเลยนะไอ้สัตว์เอ้ย
เสกโดนระเบิดไอ้แฮนตายไอ้สัตว์
กูก็ไม่เล็งรูไว้กูก็บอกอยู่ว่ารู
ลืมรูไอ้ห่าบอกว่ามีรูตัว เอง
We need to
ไอ้แคน
ลืมเอง ไอ้สัตว์
locate a bomb.
เป็นคนบอกมึงด้วยตีเนี่ยรูระวังรูเพื่อน
เออ ไอ้สัตว์
<laughs> แล้วก็ลืมเองไอ้สัตว์
ลืมเองไอ้เหี้ย
เปิดดิเปิดรูนี้เปิดรูนี้เออรูนะ ไม่ใช่รูนี้ดิรูนี้ดิเพื่อนรูนี้ดิรูนี้ดิ
ก็แฮน เฮ้ยแฮน ด้านหน้าด้านหน้าด้านหน้าหน้าเราหน้าเรา ชั้นสองชั้นสอง
อยู่ข้างหน้า
รูนี้
มันวิ่งขึ้นมาดักว่ะ
ฟังได้ปะควันได้แม่งอ่านแม่ง
วันได้เลยรออะไรล่ะ
มาเข้าให้ โอ้อยู่ทางซ้าย
โอ้ย
Defuser is no longer in your possession.
ตายพร้อมกูเลย
<laughs>
มึงไม่ควันข้างหน้าก่อน
ไอ้เหี้ยมันควันแล้วไง
มึงควันลึกไปอ่ะมึงต้องควันข้างหน้าทางที่มึงจะวิ่งเข้าแล้วค่อยไต่ไป
ไอ้ กูไม่รู้ว่ามันจะอยู่ ไอ้เหี้ย
One friendly operator remaining.
นั่งจมูอยู่ไอ้เหี้ยเอ้ย
คือมึงควันแค่แบบว่าเป็นเกาะกำบังให้มึงวาง defuse ได้แค่นั้น
ไอ้เหี้ย
ไม่ต้องปาไกลเลยไอ้เหี้ย
เออเออ
เพราะอย่างน้อยถ้าสมมติมันมีอะไรบังอ่ะแล้วเวลามันไม่เห็นมันจะต้องมีทางขโมยแล้วเราจะได้รู้ว่ามันไม่มี
ไอสัตว์เอ้ย
Op 4 eliminated all friendly.
เออ
เอาจริงเลย อ๋อได้ด้วย
ไอ้เสียงมันเล่นเนี่ย ตรงเนี้ย มันเล่นโดน
โอ้โหมันห้อยอยู่อ่ะ ตรงจุดสอง ไอ้เหี้ยระเบิดไอ้สัตว์เอ้ยควยไฟไหม้กูอีก
เอาโล่
มันโดนC4ว่ะนู้นอ่ะ
กล่องตกตรงกูอ่ะ
มาร์ค
มาไปลง
มากแล้ว หน้าบ้านมีตัวหนึ่งระวัง
ระเบิด เหมือนจะดันเข้ามา หลบไปหลบไป
พลิกเข้าตา อ้า
One op 4 remaining.
เข้าตา
หน้ากูหน้ากู
ซ้าย
นี่อยู่นี่
กูแล้วสวย
Op 4 eliminated. Mission successful.
แล้วทำไมพริกเข้าตาทำเหี้ยตอนนี้รู้เรื่องไหม
<laughs>
นะทำอะไรตอนเล่นเกมทำอะไรถึงพริกเข้าตานะ มึงคิดว่ามึงเล่นเกมอยู่เนี่ยไอ้แขนเล่นเกมอยู่เนี่ยมึงจะทำยังไงพริกเข้าตา
กูก็ไม่รู้แดกที่อะไรก็ไม่รู้เนี่ยงง
ถาม กูงง
แดกผัดไทยแล้วพี่เข้าตากูเคย
ไม่มันต้องมีประสบการณ์ในการโดนพริกดิมึงก็อย่าไปใส่พริกตรงพัดลมดิวะ
แม่ก็กินไอ้นี่เว้ยกิน
นี่ประสบการณ์
น้ำจิ้มลูกชิ้นเว้ยแล้วมันเข้าตาเว้ย
ประสบ มันแหละประสบการณ์เหมือนกันมันต้องประสบการณ์ที่แบบเรียนรู้ตั้งแต่อายุประมาณ2 ขวบ
แสบตาพริกเข้าตา
<laughs>
แสบ
ใช่ไหมใช่ไหม
มึงกินแดกอะไรแฮน
ผัดไทยใส่พริกแล้วแบบ
ว่าแล้วผัดไทย
เออไง
มาอ๋อ
ไอ้สัตว์
ใส่ว่าแล้วผัดไทย
<laughs>
ทายถูกไหม
วันนี้ตี้
เออ
พยากรณ์สองรอบแล้วไอ้สัตว์
Protect the bombs.
ไอ้ละสกอย
ทำไมอ่ะ
เดาว่ากูจะแพ้สองตาติดมาไงเดาถูกไอ้สัตว์ตี้พยากรณ์ไอ้สัตว์
มันบอกว่าสุโคย
จังหวะเข้าแบบคือจังหวะแบบ
Wall reinforced!
แบบไฟ
ข้างบน
เขาเรียกอะไรวะ ตามหลังมันพอดีแบบวิ่งอยู่หลังมันอะ แสบตาที่ผ่าน
Station deployed.
หายละ
Setting barricade!
รู้ได้ไงว่าผมกินผัดไทยวะ
ตี้พยากรณ์
ก็เคยกินแล้วมันเข้าตาอยู่ เพราะผัดไทยมันจะห่อใส่พริกมาด้วยแล้วมันนั่นแหละ ปิวอะเวลาเจอพัดลมอะ
โอ้
ผัดไทยเหี้ยอะไรขายตอนนี้วะ
เฮ้ยแถวบ้านกูขายดึกนะ
ซื้อไว้ตั้งแต่เช้าแล้ว
ขายลุงโตลุงอะผัดไทยอะเอาทำเป็นเล่น
Healing station placed.
อยู่หลังมึงนะ
กูหวดให้อะอยู่หลัง กูบ่อยๆ
Enemy is about to scan the area.
ตกใจ
กูเก็บแล้วสัตว์
รอเลยสัตว์
เก็บนี้จัด
เออ
ตามอาบน้ำเร็วตามไปที่อาบน้ำเลยมาดูดิ
อ่า
นี่
จอดเรือคุณแอนเข้ามาเนี่ย
อ๋อสดชื่น
อาบด้วยอาบด้วย ไหน
เหมือนน้ำเหมือนน้ำ
มากันหมดไอ้สัตว์ เฮ้ยแฟนมาไงวะ
รู้
ฝั่งนี้
เพื่อนแม่งเข้ามาแล้วไม่ปิดประตูไอ้สัตว์ ควาย
อู้ระวัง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 
โอ้ยขอเลือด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 ไอ้สัตว์
ฝั่งนู้น
ฝั่งนู้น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 ตรงกลางอ่ะ
กลางที่อะไรล่ะโดนห้องน้ำยิงมาไอ้สัตว์
กูยิงกดให้วิ่งไปมันมาแล้ว
ยิงโดนอยู่นะ
A bomb has been located by Op 4.
โอ้โดนยิงเฮียไปแล้วกู
ที่มันมองกระจกมองกระจก
ว้า
นู้นนู้นนู้น
One Op 4 remaining.
เด็กตัวเดียว
15 seconds.
เออ
Friendly's victorious.
แกล่ะเจอผมปลาปิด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 
Hostiles eliminated.
มีหัวแตก ใครเล่นเอ็กโควะ
ออกทำไม
กูอะทำไม
เหรอทำไมมึงวิ่งวนอ่ะ
เดี๋ยววิ่งขึ้นไปติดข้างบนไงไอ้สัตว์กูหาทางขึ้นอยู่เลย
อ๋อ ทำไมมึงวิ่งอ้อมไกลอะมึงไม่วิ่งอ้อมไงแล้วก็ปาระเบิดใส่
ไม่ได้กูไม่มีอันปลา
มึงไม่บอกให้กูไปปา
กูเอง
แคว
เหนื่อยเนาะ
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย
เฮียไม่ไปหาคอเลยเนี่ย
เหนื่อยกับไอตี้ใช่ไหม
5 seconds left.
ตอนกูยิงแค่สามนัดแม่งร้องอยู่แม่งแค่
แหมไอ้เหี้ยลองโดนยิงบ้างไหมไอ้สัตว์ โดนเพื่อนยิงนะไอ้เหี้ย กระสอบทรายที่เหนียวแน่นตรงนี้คือสุดยอด ของ หมอลำ
Kona station in place.
หมอลำซิ่ง
ไปฝั่งนี้มาแล้วฝั่งนี้มาแล้วฝั่งนี้มาแล้วโดนมาโดนมาโดนมา โดนมาโดนมาโดนมา
2 3สไวตี้
ฮะมันเจาะแล้วเหรอ เจาะเยอะอยู่หรอ แล้วมันเจาะข้างบนนะมันเจาะข้างบนนะ เจาะหัวนะ
ไอ้ฮะ
ลงไปข้างล่างได้ไหมเนี่ย
ไปเจาะรูวะ
Station in position.
มันเจาะข้างบนเว้ย
เดินเจาะบนมันเจาะบน ตามเดี๋ยวคุณนำให้ตามเดี๋ยวคุณนำให้ เคมอเคมอ เคมอระวังระวังเคมอเคมอ
Op 4 has located a bomb. You know what to do. Enemy drone dropping for scan.
ตัวนี้ตัวนึงเนี่ยตัวนี้
หัวเตียก
บอก easy ดิ easy ดิ easy
ตามเคมอนะ
ปะคานะ
ไม่อยู่เนี่ย เฮ้ยข้างล่างเหรอ
Be advised, Op 4 has located a bomb.
ไป
He's planting.
กูจะยิงอยู่ไอ้เหี้ยเอ้ยมึงตัดกู
กูโดดพอดีไอ้
เออ
Time expires in 10 seconds.
เข้าไม่ได้
Op 4 has placed a defuser near a bomb. Destroy it.
แม่งติด เลื่อนนัดเดียวตายแล้ว
เข้าข้างหลังเหรอ
ข้างหลังนัดเดียวตายแล้ว
วางไหนวะ
หาดิเดินหาดิ
กล่องอยู่ไหนอะ
Defuser located.
อ๋อนี่เหรอ
หาไม่เจอก็เดินหามาถามกู กูตายเล่นไอ้สัตว์
Friendly
จะตอบได้ไหมล่ะ
เผื่อมีใครตอบไงเอ้ยอยู่นั่นไหม
มันไม่มักกว่ามึงจะหาวิ่งเจอไอ้สัตว์